ผมไปซื้อแอร์ตัวใหม่ของผมที่จะมาเปลี่ยนนะครับ ตัวนี้เป็น inverter นะครับยี่ห้อ นี้แล้วกันนะ เป็นขนาด 13,000 BTU นะครับเป็น DC Inverter นะครับ ของใหม่นะครับ เดี๋ยวเรา จะมาทำคลิปการติดตั้งนะครับ โดยตัวผมเองครับ ผมก็ได้ไปศึกษาดูจาก YouTube ทุกคนอื่นๆที่เขาทำไว้นะครับ ว่าเขาติดตั้งกันยังไงเนาะเดี๋ยวมาดูว่าผมทำเราจะทำเองได้ไหมนะครับเราทำได้หรือเปล่าเดี๋ยวเป็นไงมาดูกันนะครับ
เท่าไหร่นะครับยังไงเรามาดูที่คู่มือนะครับคู่มือ เขาบอกว่า รุ่นนี้นะครับรุ่นนี้ T WTIV 13เนี่ยครับ เนี่ยครับ
นี่ครับที่เราติดเพจเรียบร้อยแล้วนะครับ ติดตรงขันสกรูเรียบร้อยนะครับใส่ข้างบน1 2 3 4 5 6 7นะครับดูระดับน้ำผมเอียงนะครับเพื่อให้น้ำเอียงไปทางโน้นนะครับเพื่อให้น้ำมันไหลไปทางนี้นะครับน้ำจะไหลได้สะดวกนะครับตามนี้นะครับทีนี้มาดูระยะ ที่ผมเจาะรูนะครับ ว่า ตามสเปคเขาหรือเปล่านะครับ ดูนะครับ รูเดิมนะครับก็เนี่ยครับ60 มิลลิเมตรนะครับ เป๊ะนะครับระยะห่างนะครับ ก็ นะครับ70 มิลลิเมตรนะครับจากขานะครับ ตามนี้นะครับในเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับไปขานะครับ70 มิลลิเมตรหรือ7 เซนนะครับตามสเปคนะครับ
สายเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ สายของเรา ก็ย้ำสายเรียบร้อยครับ สายนี้เป็นสาย neutral สายเมื่อเอาสายไฟไขควงเช็คไฟเช็คดูนะครับ จะไม่มีไฟใน neutral ส่วนสีน้ำตาลนะครับ เป็นสายลายนะครับ เมื่อเอาไขควงเช็คไฟไฟจะติดนะครับ อันนี้ต้องเช็คดีๆนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับ จะมีอีก2สายก็คือสาย C ตัวนี้นะครับ น่าจะเป็นการ control หรือสาย Data นะครับ นะ control ส่วนตรงนี้ผมให้เป็น สายกาวนะครับ นะตาม สายนี้จะออกไปที่ คอนเดนเซอร์คอยล์ร้อนด้านนอกนะครับเนาะ ตาม คู่มือนี้เลยนะครับนะไดอะแกรมนี้เลยนะครับ ส่วนสายนี้บางคนสงสัยว่าสายอะไรนะครับที่มากับ ตัวเครื่องนะครับ สายนี้นะครับก็จะไปเข้า เบรกเกอร์นะครับเบรกเกอร์นะ ตัวนี้จะเป็นเบรกเกอร์จ่ายไฟให้ แอร์ของเรานะครับ เราก็จะไปเดินสายไฟ บ้านนะครับ มาเข้าเบรกเกอร์นี้นะครับเนาะเป็นตัวเปิดปิดแอร์ของเรานะครับ
รวบ สายแล้วครับ เรียบร้อยแล้วจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ จะมัดรวบ ท่อน้ำทิ้ง ท่อ แอร์นะครับ สายไฟนะครับ ครับส่วนสาย นะครับ ร้อยท่อออกมาข้างนอกแล้วนะครับ นะ ประมาณนี้ ครับ นี่ ไฟกับสายกาวนะครับ
ใช้กันนี้เลยนะครับเช็คกันนะครับ นี่ครับเป็น ท่อแอร์สำเร็จรูปนะครับ นี่ประมาณนี้ ผมชอบอะไรรู้ไหมครับ นี่ครับ เขาทำบานแพรบานท่อให้แล้วนะครับ นี่เป็นท่อสำเร็จรูปจริงๆครับสวยด้วยนะครับ โอเคครับ นี่ก็ต่อนะครับ ท่อ แอร์นะครับ ประมาณนี้สายไฟเดิน จาก หลังคาลงมานะครับ วิธีการนะครับผม ไม่สามารถสาธิตให้ดูได้ผมก็จะคร่าวๆนะครับไอตัวประแจสีขาว ฝั่งนี้นะครับ ให้จับประคองไว้นะครับ แล้วไอ้ประแจตัวสีดำนะครับ เป็นตัวขันเข้าให้แน่นนะครับ ขันลงนะครับกดลงนะครับ ส่วนตัวสีขาวฝั่งนี้จับประคองไว้อย่าให้อยู่กับที่นะครับอย่าให้หมุนตามเด็ดขาดนะครับ ให้ตัวสีดำให้แน่นแน่นที่สุดนะครับ แล้วก็มาทำต่อที่ ตัว High Pressure นะครับท่อแรงอัดตัวนี้ต่อเช่นกันนะครับอัดให้แน่นเลยนะครับ เสร็จก็มาพันท่อน้ำนะครับตอนนี้ผมเดินราง ไปทางนู้นละนะครับ นี่ก็อุดผนังนะครับ ด้วยไอ้ตัวนี้นะครับ อุดผนังนะครับ ประมาณนี้ครับก็ไม่สวยนะครับเดี๋ยวแต่เรามีฝาครอบใส่นะครับ ส่วนท่อน้ำทิ้งนะครับ ตรงนี้สำคัญนะครับ ถ้าทำไม่ดีหลุดอาจน้ำรั่วได้นะครับ ผมใช้ไอ้เนี่ยครับ เทปพันเกลียวนะครับพันตรงนี้นะครับ ให้พอดีกับ ท่อ3/8ท่อ3หุนนะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็ทาด้วยกาว น้ำยาประสานท่อ PVC อีกทีหนึ่งนะครับเอา อยู่ถาวรเลยนะครับ ที่เหลือเราก็ต่อน้ำทิ้งไปตามรางได้เลยครับ
ความเช้าก็เร็วค่ะตอนนี้นะคะอยู่กับน้องศักดิ์สิทธิ์วิมล น้องศักดิ์สิทธิ์วิมลนั่นเองนะคะทราบว่าน้องศักดิ์สิทธิ์วิมลก่อนที่จะมาเรียนที่วิทยาลัยเนี่ยจบการศึกษากศนที่ไหนมาที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะโอ้จากอุบลเลยแล้วก็มาเรียนถึงจังหวัดระยองมาทำอะไรที่จังหวัดระยองคะมาทำงานที่จังหวัดระยองค่ะ แล้วจบการศึกษานอกโรงเรียนกศนนี่เคยทำกศนเนาะแล้วมาต่อปวสที่นี่เป็นไงบ้างคะยากง่าย ก็ชีวิตของการเรียนต่างกันเลยนะต่างค่ะ ถามว่ายากไหมก็ ไม่
ดูระดับน้ำ การใส่ปุ๊กที่ถูกต้องนะครับ เกลียวจะอยู่ด้านนี้นะครับนี่จะเป็นเกลียว แล้วเอาร้อยผ่านไปอย่างนี้ฮะ นี่ เกลียวอยู่ด้านนี้ครับ ใส่เพราะว่า ตัวนี้จะดึงนะครับดึงเข้ามาให้นี่บานจะแน่น ถ้าเอามาใส่ด้านนี้หลุดนะครับ
คลายลง
เทคนิคการย้ำสายนะครับ ถ้าชนิดมีปอกนะครับ ก้ามปูมีปอกนะครับให้ ย้ำมาจากด้านหลังจะแน่นนะครับไม่แตกนะครับเดี๋ยวมาดู กันนะครับ สอดสายเข้ามานะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วกด ครับ นี่นะครับ ย้ำจากข้างหลังนะครับจะแน่น ครับประมาณนี้นะครับเทคนิคการย้ำสายครับ ใช้ดีครับตัวนี้ ไม่แพง150 บาท
ประมาณนี้นะครับ vacuum นะครับทำ vacuum นะเข้า service valve นะครับวาล์ว3ทางนะครับเอาให้แน่นนะครับ ปิด ปั๊ม vacuum แล้วนะครับ ที่หลังจากที่
โอเคครับหลังจากแวคคัมไป30 นาทีนะครับ ก็ได้ ประมาณเกือบๆลบ30 นิ้วตลอดนะครับเดี๋ยวจะปิดวาล์วนะครับ ปิดวาล์วเช็ครั่วดูนะครับ เข็มต้องไม่ตีกลับจากขีดตรงนี้นะครับ ปิดวาล์ว ปิดวาล์วให้แน่นเลยนะครับ เครื่องแวค ทีนี้รอ50 นาทีนะเข็มต้องไม่หนีจากตำแหน่งนี้นะครับ ถ้าหนีจากตำแหน่งนี้แสดงว่าซึมหรือรั่วนะครับ หลังจากทำ vacuum เสร็จแล้วนะครับ เราจะมา test รั่วนะครับโดยการปล่อย น้ำยาด้านฝั่งอัดไปนิดนึงนะครับ นิดนึงนะครับหมุนออก นิดเดียวนะครับ นิดเดียวนะครับปล่อยไปนับ1 2 3 4 5 6 7 8พอนะครับ6 8 วิครับแล้วรีบปิดครับ ให้ท่อมีแรงดันนะครับ ก็ปิดไว้นะครับ แรงดันจะส่งไปตามท่อนะครับไป คอยเย็นนะครับทีนี้เราก็ใช้เช็ครั่วด้วยน้ำสบู่นะครับ เช็ครั่วด้วยน้ำสบู่นะครับ พ่นไปครับ ตามข้อต่อหลักนะครับแอร์ใหม่นะครับก็เน้นที่ข้อต่อหลักๆนะครับ จุดหนึ่งนะครับก็มาเช็ครั่วนะครับจุดนี้นะครับ คันแน่นแฟนัดนะครับ นะครับ เช็คด้วยทั่วนะครับดูฟอง ถ้ารั่วนะครับ ก็จะมีฟองออกมานะครับ มีฟอง จากนั้นนะครับเมื่อเราแวคคัม ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ น้ำยาเราก็ ต่อ ได้ไล่อากาศเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาค่อยคลายท่ออัดนะครับใช้ประแจ L เบอร์ 4นะครับ คลายออก ทีละหน่อยนะครับ หน่อยเดียวนะครับปล่อย แล้วปิด ปล่อย ครับปล่อยไปก่อน ปล่อยท่อสองทางท่ออัดไปก่อนนะครับค่อยๆปล่อยนะครับ แล้วก็ตามด้วย ท่อดูดนะครับ3ทางนะครับ เปิดครับ ให้ ระบบท่อเชื่อมต่อกันทั้งหมดนะครับ เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราก็ จะปล่อยน้ำยาเข้าไปนะครับ จะปล่อยน้ำยาเข้าไปสัก120 psi นะครับน้ำยา R32 นะครับ กับ Air Inverter นะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ปิด ค่อยๆเปิดเข้านะครับ เปิดแล้วปิด 120นะครับ เปิดแล้วปิด เปิดแล้วปิดนะครับ ให้ได้แรงดันสัก120นะครับแล้วก็ เราก็จะไปเปิดเครื่องนะครับ ตัวนี้เท่าไหร่110นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรา ไปเปิด เครื่องมาเปิดแอร์นะครับ เปิดให้สุดเลยนะครับเอาอุณหภูมิ สูงสุด ลมแรงสุดนะครับ มานี้นะครับ ทีนี้เรา ไปดู ข้างนอกความถังลงนะครับความถัง ให้เป็น ฐานะของเหลวนะครับ ใจร้อนนะครับ ความถังนะครับ ปิดไฟหน่อยนะเปิดปิดเปิดปิดเลยนะ ก็ทำอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ จน ค่ากระแส 7.4 นะครับนะค่ากระแส 7.4 ตอนนี้ไต่ระดับมาที่ 3 แอมป์แล้วนะครับ สังเกตว่าท่อ จะมีน้ำมาเกาะแล้วนะครับ จะมีฝั่งเดียวนะครับ ต้องมี สองด้านนะครับรอไปก่อนนะน้ำยายังไม่ถึงนะครับ ปิด 3 แอมป์นะครับ ทำไปเรื่อยๆครับอย่างนี้ครับ เปิดปิดเปิดปิดนะครับ พอแล้วนะครับ พอแล้วนะครับ 7.3 นะครับ 7.4 แอมป์ครับ แรงดันนะครับ100ประมาณ170 PSI ครับ กระแส top speed เอครับ พอนะครับ เก็บความเรียบร้อยแล้วเสร็จสมบูรณ์แบบนะครับใส่ฝาครอบ พันท่อ เดินท่อน้ำทิ้งเรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ฝาครอบอุดโป๊ะด้วย ที่นะครับ ปิดหัวครอบ เก็บสายไฟนะครับ ครอบรางสายไฟให้ ใส่น็อตตะปูไปด้วยนะครับ กาวสองหน้าไม่อยู่นะครับเดี๋ยวดูครับ โอเคมาดูภายในกันนะครับก็ เก็บสายไฟใส่ครอบรางนะครับ ขนาด เบอร์ 4นะครับครอบรางเบอร์ 4นะครับ ก็ประมาณนี้มาเบเกอร์นะครับ เบเกอร์ของเรา ข้างล่างก็จะเป็น รีโมทคอนโทรลนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับปิด job เดี๋ยวเรามา test เปิดลองดูครับ ตั้งไว้ 23 องศาครับ เป็นไงนะทำงานลมมานะครับ คืนนี้หนาวแน่นะครับก็ ขอ จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็หวังว่าผมทำได้คุณก็สามารถทำได้นะครับ